กราบสวัสดีพี่น้อง สุขสันต์วันวาเลนไทน์เด้อพี่น้องมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง พิเศษ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
อีน้องหลอดอ่ะ มาทักไอ้คนที่เจ้าเอานี่ให้กินอะรูทน้องหลอดอ่ะ รู้ยัง
อืม
ทักว่าเอ้าเจ้ามาเฮ็ดอย่างอยู่นี่มันเนาะทำไมมานั่งเป็นลมอยู่ที่นี่แสดงน้องหลอดรู้จัก
แซ่บอยู่พี่น้อง พิเศษ50 บาท
ยังสะอาด
เมื่อเช้านี้อันเจอคนสิเป็นลมพี่น้อง เลยซื้อน้ำซื้อสปอนเซอร์ ซื้อยาลมยาแก้เป็นลมให้ ซอยเพิ่นเนาะอายุเพิ่นก็ประมาณ50กว่านี่แหละพี่น้อง อายุหลายเด้อผู้ชาย แล้วก็ฉีกกระดาษลังพี่น้อง ให้เพิ่นนอนอยู่หน้าร้าน บอกว่าให้หายเป็นลมก่อนค่อยกลับนะ แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าคนทางใดหรอกขี่มอเตอร์ไซค์มา เพิ่นขับมาแล้วเพิ่นจอดหน้าร้านเพิ่นบอกหน้ามืดสิล้ม ซื้อน้ำซื้อสปอนเซอร์และยาดมให้เพิ่นพี่น้องก็เลยเอากระดาษไปปูให้เพิ่นนอนอยู่หน้าบ้าน นอนพักอยู่หน้าบ้านก่อน
รุดคือร้านแมวเหมียวสาขาสองเหรอ
นอนพักอยู่หน้าบ้านแล้วก่อน
สาขาสอง เป็นร้านแมวเหมียวสาขาสอง
แต่ว่าอันชั่วอากาศร้อนนี่มันก็ คนหน้าเป็นลมอยู่พี่น้อง
อุ้ยไปซื้อไอ้ตัวสายชาร์จใน DIY ดีดีรุด อย่างไว เมื่อวานสายชาร์จค่อยใช้ไม่ได้ใช่ป่ะ ไปซื้อมาใหม่109 บาท
แบบว่าอัน
อย่างดีอย่างไวโห
คนสิเป็นลมแต่ก่อนเคยเป็นลมมานะพี่น้อง
ไวมาก ดีนะไม่ไปร้านตู้ตามตู้
หนูเคยอัน หน้ามืดเวียนหัวนะสิเป็นลมอะนะ ก็เลยเข้าไปโรงพยาบาลไปนอนให้น้ำเกลือ ประสบการณ์เนาะ มีประกันสังคมอะนะ ถ้าเราบ่อยากนอนพักเราก็ นอนให้น้ำเกลือเสร็จแล้วก็ขอเพิ่นมาก็ได้พี่น้อง แนะนำให้เพิ่นไปเนาะ เพิ่นก็บอกว่าขอนอนอยู่ หน้าร้านก่อน แล้วเพิ่นว่าอันโตเป็นไผคือมาดีกับข้อยแท้ว่าซั่น หมู่ก็เงียบ ว่าครอบครัวของอ้ายหั้น แต่ก่อนหั้น อ้ายไปเฮ็ดงาน ต่างประเทศว่าซั่น เมียหั้นล่ะ มีใหม่ว่าซั่นตอนนี้ข้อยมีอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว หนูได้ฟังแบบนั้นหนูก็ย่างออกมาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรา มีประสบการณ์กับการเป็นลมหั้นนะย้านเขาเป็นลมแบบ
หลอดมัน มันมานั่ง
เวียนหัวแล้วฟุบลงหั้นนะ
อืม
เออแล้วอีหลอดก็ไม่รับโทรศัพท์อีกคุยเหมือนรู้เรื่องรู้จักกันเลยนะ
อยากไปช่วยซื่อๆนะพี่น้องบ่ได้คิดหยัง
เพิ่งก่อนก็นานแล้วนะ
นานแล้วนะมันมานั่งซื่อบื้ออยู่ได้
จริงๆเขาอาจจะมานั่งแบบว่า
ไม่ให้พี่ไป
แกล้งพี่ไปเออทำไมไม่คิดใจจริงเราก็ไปไอ้นั่นเขาเอง
เราไป
ไปตู่เขาเองว่าเขาไม่สบาย
ก็มัน บอกอีทัศน์เนี่ยดูอีหลอดเนี่ยมันไม่อ่านไลน์เลยอีนี่ดีเวลามีธุระมันไม่อ่านไลน์หรอก
อืม อืม
ไอ้เราก็จะถามมันมานั่งทำ
คนแบบไหนแถวไหนเป็นยังไง รู้จัก
ก็มันเหมือนมันรู้จักเลยมันคุยแล้วก็นั่งมอไซค์ไปอีหานนะ แล้วพอเราโทรไปไม่รับนะแต่เวลามันโทรมานะ
ต้องให้เรารับ
เออ
ไม่รับก็โวยวาย
มันน่าตบเลยนี่ ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ไอ้คนนี้มันรู้จักอีหลอดเหรอ เออเห็นไอ้หลอดคุยเหมือนรู้จักกัน เฮีย
ไหว รอเออพูดกับไอ้รุ่นแบบนี้เลย
เออเหมื
แนวนี้แน่เลยอะ
อนพูดกับอีรุดเลย
พูดเหมือนกันไหมอ่ะ โอ้
เราอ่ะต้องเจออีหลอดเออ
นี้ล่ะ เออ
อ๋อนึกว่ารู้จักกันเห็น
แสดงว่าแนวแบบว่าขาแบบว่าหา
อ๋อนึกว่ารู้จักก็เห็นคุยเป็นเรื่องเห็นไม่นั่งทำอะไรอยู่แล้วนี่เห็นหลอดตวาดไง
พูดเหมือนกันเลยกับไอ้รุ่นเนาะแสดงเป็นคนแถวนี้อยู่แล้วก็
อืม อืม
หาจีบหญิงป่ะ
เมื่อกี้มันก็พูดกับอีรุดแบบนี้แหละ
หาจีบสาวเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่สงสัยมัน
ข้างนอกเว้ากันเลยพี่น้อง
แนวโรคจิตเหรอ
ฆาตกรรมสืบสวน
แต่เมื่อเช้าไอ้คันขาเมื่อวานมันเวียนหัวเป็นโรคได้หรอตัว
แนวฆาตกรรมสืบสวนเหรอ
เออแนวฆาตกรรมสืบสวนไปว่าเขาเตรียมไกลแล้ว
อืม
รู้ไง รู้เป็นคนในนี่ ไปพูดกับน้องหลอดมันพูดกับเจ้าเลยรถ
อืม
เนี่ยผมโสดนะ
เออเออ
ผมไม่มีลูกไม่มีเมียขอเบอร์ได้ไหมหลอดว่ามึงเงี้ยนดีหลอดก็ไม่คุยด้วยเลย
อืมอืม
ด่าอะไรไม่รู้ ด่าแต่กินน้อง
เพิ่นไปใจแล้วอ่ะ
นั่งอยู่เดี๋ยว
ตี้
อืม
เออ
แนวนี้แหละรูดจะเป็นแนวแบบชีกออย่างนี้สิบอก อีรุดก็จะขาดเจ้าเจ้าผูกแล้วก็ต้องแก้เองรุด
หมู่ที่รู้จักกันน่ะพี่น้องเป็นแม่หญิง มาเจอพ่อใหญ่นี่นอนอยู่หน้าบ้านก็เลยไปถาม ว่าเป็นหยังพ่อใหญ่หั้นก็บอกว่า โสดบ่มีเมียจั่งนั้นจั่งนี้ว่าซั่น บางคนเขาก็เห็นว่าเป็นคนไทยนำกันนะเขาถามนะพี่น้องเขาบ่ได้อยากแบบ ว่า เป็นห่วงซื่อๆนะพี่น้องนะบ่ได้แบบว่าอยากมีความลงความรักอะหยังดอก <laughs> แม่น คุยกันถามเป็นห่วงเป็นใยซื่อๆพี่น้องถือว่า คนอยู่ร่วมโลกกันเด้อบ่แม่นแบบว่าเขาไปถามห่วงยงห่วงใยแล้วก็คิดกับเขาว่ามักเมิกอย่างนี้เด้อบ่มีเด้อพี่น้อง หมู่แม่หญิงคนนั้นด่าเพิ่นเลยเมื่อกี้เนี่ย แต่หนูก็บ่ได้เว้าหยังดอกหนูย่างออกมา
อะไรนะ อะไรมีนะ ไม่มีเหรอเออใช่ใช่ เป็นซองใช่ไหม
บางทีก็ เป็นภัยต่อผู้หญิงเป็นภัยต่อสังคมพี่น้อง เฮ็ดวิงเวียนเป็นลมแล้วก็ บางทีเนาะเว้าบุญเว้าบาปแล้วก็มีแม่หญิงไปซอยแล้วก็บอกเขาว่าบ่มีฟงบ่มีแฟน อยู่คนเดียวจั่งนั้นจั่งนี้ บางคนเขาก็เต็มใจช่วยอะนะย้านเป็นนั่นเป็นนี่อะนะ แต่ว่าเบิ่งคนเด้อพี่น้องบางคนก็เล่ห์เหลี่ยมหลาย ประสบการณ์ เจอกันตอนเช้านี่พี่น้องตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านอยู่ผู้ชายค่ะ ถ้ามีหยังเดี๋ยวสิมาเล่าต่อเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อ